ฮะ
พอเราไม่เจ็บแล้วก็ไม่จนนะครับ
แล้วไอ้
ก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้กับ
มันมีกระปุกหนึ่งเขาเอาหนีบตอนที่หนูเปิดเขาเอาหนีบ
ตัวของเรานั้นนะครับก็
ฝากล่องอะเดี๋ยวหนูไปทำ
ทุกท่านนั้นก็
จ้ะแต่กล่องมันใหญ่กว่าเขาเอา
ร่วมด้วยช่วยกันเพื่อปัจจัยของท่านนั้น
นี่ไลฟ์คนละช่องนะนี่คือแข่งกันไลฟ์นะ
นะครับก็จะได้
<laughs> แข่งกันไลฟ์ค่ะ
เก็บรวบรวมเอาไว้
ช่องไหน
อันนี้ช่องอะไรคะ
เพื่อปฏิบูรณะ
เอิร์ธเปา
เอิร์ธเปาเอาไว้ปักตะกร้าใช่ไหม
สิ่งของของทางวัดยาง
ใช่
พี่ๆฝากด้วยนะถ้าเกิดใครอยากกินน้ำพริก
สิ่งของนั้นก็ สร้างกันมาเป็นเวลาหลายปีหรือว่าเป็นร้อยๆปีแล้วสิ่งของนั้นก็จะ
คุณบังออนนะคะ ฝากที่ช่องนี้ด้วยนะ
ช่องนี้เพราะว่าเราจะปักตะกร้า
ชำรุดไปบ้าง นะครับก็
น้ำพริกแม่บางอ่อน
เก็บไว้
ใช
ที่ช่องนี้
ซ่อมแซม่นะครับเป็นสิ่งของนะครับ
เอิร์ธเปานะคะ
เราปักมาได้
EARTH
ก็ขอ
หลายรอบละ
ใช่
อนุโมทนาบุญกับบรรดาพี่น้อง
หมดไวมาก
หมดแป๊บเดียวหมดเดี๋ยวพรุ่งนี้ปักอีกเพราะว่า
นะครับท่านที่เคารพนะครับที่เดินทางมาจาก
มือตำเราได้ตำไปแล้วได้ผลิตไปแล้ว
สถานที่ต่างๆนะครับไกลบ้างใกล้บ้างนะครับ
<laughs> ตำเพิ่มละ แสนนี้น่ารักขอบคุณค่ะ
เอาไม้โอ้ยพยักหน้า
มาวัดยางนี้
เอาไม้เหรอ
เดินสบายนะครับเดินสบายไม่เบียดไม่
เอาไม้เหรอพยักหน้าอะไร
มีคนบอกว่าให้เลี้ยงอัลปาก้าที่นี่เพราะว่าพื้นที่มันเยอะ
เสียดนะครับเดินสบาย แถมยังมีอาหารไว้บริการฟรี
โอ้
เลอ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 
อีก นะครับตอนนี้ก็ทางด้านโน้นก็ทางด้านร้านอาหารนั้นก็มีบรรดาพี่น้องนะครับท่านที่เคารพ
เลอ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  ฮัลโหลสิฮัลโหลสิ ฮัลโหล
ที่เดินทางมาจากสถาน
ฮัลโหล
ขอบคุณค่ะแสนดีน่ารัก
ที่ต่างๆมาเที่ยวชม ภายในบริเวณของทางวัดยาง
ร้องเพลงหน่อยร้องเพลงหน่อยค่ะ
ก็ประดับไฟไว้อย่างสวยสด
ร้องเพลงหน่อยค่ะ
ลำวงลำวง
งดงาม นะครับก็โดยทีมงานของสุเทพแสงเสียง
อืม
นะครับจะออมแสงเสียง
เอาไหนคะ
สองบริการยักษ์ใหญ่
แสนดีอยู่บ้าน
มายัง
นะครับ
ค่
มายัง
ก็
ะ
ได้มารับใช้
ใช่หน้าบ้านเราก็คือแม่น้ำท่าจีนค่ะ
ประดับไฟให้กับวัดยางเป็นประจำของทุกๆปีอยู่แล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล
ก็ต้องขอขอบพระคุณคณะกรรมการและท่าน
<laughs> ฮัลโหลที่หูเหรอ
ฮัลโหล
เจ้าอาวาสนะครับก็ได้
ฮัลโหลฮัลโหล
ติดต่อเรียกใช้
เฮ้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 
นะครับ รถคันนี้น่าจะเป็นร้านของคุณพี่ทรงวุฒิท่านก็
หนึ่งสอง <laughs>
ขี่ไปซื้อน้ำแข็งลืมไว้
หาแสนดีเปลี่ยนชุด
อืม
พอได้อย่างอื่นก็ลืมน้ำแข็งเลยคันนี้
ไอ้ยุงกัด
อืม
ตัวเริ่ม
เออ
โหดูยุง
ชื่อน่ารัก
โยยุงมาแล้วนะ
เดี๋ยวกำลังแสงสวยนี่เปลี่ยนปุ๊บค่ะดาราสาว
เปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุด
ดาราสาวหนึ่ง
เปลี่ยนชุดให้แสนดีเปลี่ยนชุดก่อนนะคะง่วงแล้วแสนดี นู่นไฟ อยู่บางปะมาเหรอคะป้าอยู่ศรีประจันค่ะ อยู่วัดบ้านกลางค่ะ คนน่าจะเยอะอยู่นะซูมได้แค่นี้ แถบนี้เป็นวัดยางมาเที่ยวกันได้นะคืนนี้นะคะ
วัดอะไรวะที่รักตรงเนี้ย
ฮะไหน วัดจันทร์วัดจันทร์
แต่ว่าจันทร์วันนี้ไม่มีงานใช่ไหม
ใช่วันนี้มีแค่สองวัด
วันนี้มีแค่สอง
ปกติเขาจัดกันแค่สองวัดวัดยางกับวัด
ที่ไหนครับอันนี้อยู่ที่บ้านที่สุพรรณครับ
บ้านกลาง ที่สุพรรณ
ศรีประจันสุพรรณบุรี
นะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับก็
โอ้ยคนดู 600 เอง คุณพี่รักอ่ะเฮ้ย
ร่วมด้วยช่วยกันนะครับติด
<laughs> แล้วที่รักเท่าไหร่
200
พุ่มพระป่า เรือมหามงคล
200
เรือเศรษฐี
ใช่
นะครับก็
วันนี้พ่อคุณแม่คุณมาหาแสนดีด้วยค่ะ
ท่านก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับนึกหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่น
สั่งน้ำพริก อะไรเนี่ย
สั่งน้ำ
สั่งน้ำพริก
ปรารถนา
พริกทางไหนอุ้ย
ทางไหน
ก็
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพี่
จริงๆแล้วนะครับ
นะครับไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยร่ำรวย
ที่ช่องเขา
อ๋อเหรอ
ทุกท่านนะครับก็อยู่เย็นเป็นสุขทำมา
ขอพูดด้วยได้ไหมอะช่องเนี้ย
น้ำพริกนะครับสั่งได้ทางนี้ก็ได้เพราะว่าเดี๋ยวจะปัก
ค้าขึ้น นะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันคนละ 10บาท 20
ตะกร้าพรุ่งนี้
ใช่เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาขายกันนะโอเคไหม
บาท นะครับ ก็แล้วแต่สายทานศรัทธานะครับทางคณะ
แท็กบอกใคร
บอกตัวเอง
กรรมการของทางวัดยานั้นก็ไม่ได้กะไม่ได้เกณฑ์นะครับ
พรุ่ง นี้ปักตะกร้าที่ช่องนี้ครับ
นะช่องเอิร์ธเปานะคะ
เพราะว่า
จริงๆแล้วช่องนี้เอาไว้ปักตะกร้านะทุกคน
บางท่านนั้นก็ ทำบุญทางด้านกอง
จะไปซื้อใน
อำนวยการใหญ่ไว้แล้วนะครับเมื่อท่านก่อนจะ
บ้านเขียวก็ได้
อืม
ถ้ารีบ
ลงไปลอยกระทง
บ้านพี่อยู่อะไรนะสะพังเขินคือที่ไหน
ก็ยังมีพุ่มพระป่าอีกจุดหนึ่งนะครับบาง
สะพังเขิน
ไม่รู้
ท่านนั้นก็อาจจะเอาปัจจัย
สุพรรณใช่ไหมสะ
โอ้ยยุง
ของท่าน
พังเขิน
มาแล้วเนี่ย
นั้นใส่
ยุงตัวใหญ่
ยุงมาแล้ว
ไปในกระทง
มากยุงโหดมาก
นะครับเดี๋ยวช่วงหัวค่ำหรือมืดสักนิดหนึ่ง
นะทุกคนถ้าจะ
นะครับก็จะมีเรือ
เฮ้ย แสนดีเปลี่ยนชุดแล้วค่ะ
มาคอยคว่ำกระทงเก็บกระทงของเรา
ยุงใหญ่
เพื่อนำสตางค์ของเรานะครับฉะนั้นแล้วเราก็ติดพุ่มพระป่ากับทางวัดยาง
คุณเปาพระจันทร์สวยมากใช่ดูนะเดี๋ยว วันนี้ก็วันเพ็ญเดือน 12นี่
ที่เรือมหามงคล
สวยเนาะ
เร็วมากทุกคน
เรือเศรษฐีนี้ก็
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะ
เพื่อจะนำปัจจัย
พี่สอนถ่ายวิดีโอให้ด้วยนะ
ไปบูรณะปฏิสังขรณ์
ถ่ายวิดีโอให้ด้วยนะ
วัดยางนะครับก็ยังมีสิ่งของที่ท่านเจ้าวาดนั้นที่จะต้องสร้างอีกหลายสิ่งหลายอย่าง
แซนดี้ นี่เป็นชุดเรียบร้อย ชุดไทยนี่
ไม่ว่าจะเป็นโครงการสร้างโบสถ์
โอ้โห
หลังใหม่
ชุดมันดูแมนมากเลย
จากศาลามานะครับก็ตอนนี้ก็กำลัง
มี
รวบรวม
ดูน่ารัก
ปัจจัยของบรรดาพี่น้อง
ขอบคุณค่ะสวัสดีพี่ๆนะคะ
ท่านสาธุชนคนใจบุญ
โอ
นะครับที่เดิน้ทางมาจากสถานที่ต่างๆไกลบ้างใกล้บ้างนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับบรรดาพี่น้อง
<laughs> ชุดน่ารักมากเลยอะ แสนดีลอยกระทงที่บ้านสุพรรณค่ะ
ท่านที่เคารพนะครับที่เดินทางมาร่วม
โอ๊ยอะไรกัด
เที่ยวชม
ระวังเด้อน้องเบา
หมดกัด
งานปิดทองไหว้พระประจำปีของทางวัดยางนะครับ
ไม่แชท
อะไร
ปลา อู้ตีกัน
เฮ้ยปลา
แห
ไปดูปลากัน <laughs> ปลาเยอะมาก
เอาถ่ายได้ปะ
ได้
มันจะบล็อกปะ
ทำไม ทำไมอ่ะ
ก็ความรุนแรง
ก็ไม่ได้นี่ ไม่เกี่ยว อันนี้เขาไม่ใช่ของเรา ไม่เกี่ยว อันนี้เขาไม่ใช่ของเรา ได้ทำไม
จะบล็อกปะ
ทำไมหรอ
ก็ความรุนแรง
ก็ไม่ได้นี่ ไม่เกี่ยว อันนี้เขาไม่ใช่ของเรา
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
พี่สอนถ่ายให้หน่อย
โอเคเราให้ดูแค่นี้เพราะว่ากลัวโดน
ไม่โดนล็อก
บล็อกไม่รู้จะโดนหรือเปล่าถือว่าทารุณ
ปลาตัวใหญ่มากเลย ปลาตะเพียนเนาะพ่อเนาะ
ปลาตะเพียน
เอาไปให้พี่พันธุ์ นี่เหมือนใหญ่สุดเท่าที่เห็นมา
เออใหญ่
ใหญ่มาก พี่สอนขอแนวนอนด้วยนะ พี่สอนขอแนวนอนด้วย
ปลา
โอ้
ปลา
เป็นไงแสนดี
ปลาตัวใหญ่ เอาไปลาบอุ้ยเอาไปนึ่ง ใหญ่มาก
ปลาตัวใหญ่มาก
ปลาปากปลาปาก
เอาไปให้เขา ปลาตัวเริ่มเลย ปลาเอาไปให้ลุงพันธุ์
ยุง
ปลาของลุง
ยุงยุงยุง
นะครับไม่ว่าจะ
พันธุ์
ระวังระวัง
เป็น
ในกระเป๋ามันจะเอามา
ตอนลงนั้นอาจจะไม่สะดวก
ยุงมาแล้ว
ยุงมาแล้วเราดิ
นะครับเพราะว่าท่าน
ได้มีไปเช็คว่านะ
ปะ
ต้องถือกระทง
อยู่ท้ายรถ
นะครับเพื่อจะร่วมติดพุ่มพระป่ากับทางวัดยาง
ปะพี่ๆเดี๋ยวขอไป ลอยกระทงก่อนนะคะ
ภายในเรือเศรษฐี
แสนดีขอไปลอยกระทงก่อนนะคะ
เรือมหามงคล นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนขาขึ้น
เดี๋ยวแม่จะเอาโทรศัพท์อันนี้ถ่ายวิดีโอค่ะ
นะครับท่านก็แวะ
บ๊ายบาย
ร่วมทำบุญกับทางวัดยางนะครับเรามาทำบุญเราตั้งจิตตั้งใจมาจากมารอ
เอา
อืมนี่คือกระทงที่เราทำกันเอง
กระทง กับทางวัดยาง
พี่สอนถ่ายแนวตั้งนะแม่ถ่ายแนวนอนนะ
จะกลับแล้วนะครับคุณพี่ มา
กล้องให้
อยู่ทางนี้
ได้หมดสองอัน
เมื่อกี้ลืมน้ำแข็ง
แนวนอนแนวตั้ง
พี่สอนแนวอะไรวะ แนวอะไร
สอนแนวตั้ง
นะครับตอนนี้ก็
เออพี่สอนแนวตั้งแม่แนวนอน
จะมี
ยุงมาแล้วยุงมา
ท่านที่เคารพนะ
ยุงมาแล้วยุง
แล้ว
สาธุชนคนใจบุญนะครับเดินทางมาเที่ยวชม
มาแล้ว
ยุงที่นี่ตัวใหญ่
กระแสไฟ
แม่แนวอะไรวะ
สวยๆนะครับของทีมงานสุเทพแสง
พี่รักเอาแนวตั้งเหรอ
ไปลอยที่ไหนกันบ้างครับทุกคน
เสียง พร้อมทั้งชะออมแสงเสียงทั้งบ้านละหาด
ไหนแชร์กันซิใครไปลอยไหนกันบ้างหรือลอยไป
นะครับก็
อ้าว
แล้ว
ได้มารับใช้
ยุงมายุงมา
แสนดียืนด้วย
ประดับเกียรตินะครับในงาน
นี่นะ
ลอยกระทง
แอนดี้ไม่ต้องเป่านะไม่ได้ happy birthday
ในปีนี้ นะครับ แล้วก็จะมีงานใหญ่นะครับในช่วงปีใหม่
ยืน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 
ที่วัดจันทร์นั้นก็ได้จัดงานปีใหม่
ลอยลอยกระทง
พี่สมใจบ้านอยู่
อ้าว
นะครับในช่วงวัน
สุพรรณเหมือนกัน
ลอยลอยกระทงมาคุณพ่อ
ที่ 4 ที่ 5 ที่
หืม
ลอยกระทงกัน
6 นะครับ3 คืนด้วยกัน
ลอยสิเอาสิ
ไป
อ่ะ
นะครับก็อย่าลืมไปเที่ยวไปชมกัน
เอานี้นะ อันจ่วยๆไป
นะครับ
ไป
นะที่ฮะ
แต่สำหรับค่ำคืน
เธอให้ไหมใคร
ว้าย
นี้
ได้ครับแม่
ลอยกัน
ดับแล้ว
ได้ครับ
นี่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 
ก็พบกับหนังตะลุงนะครับ
อันไหน ของ
นะคือ
สัญญาสิทธิ์
ของเราเราร่วมกันอัน
นะครับก็คืน
อ่ะใช่
นี้ใช่ไหม
นี้ปีนี้ก็จัดชุด
เอาของป้า
เล็กนะครับ
นั่นน้องเอิร์ธ
เพราะว่ามันสวยสุด
ในคืนลอยกระทงนะครับไม่ใช่เวทีใหญ่
สวยสุด ถ่ายรูปนะ
ไม่มีแดนเซอร์นะครับเดี๋ยวแดนเซอร์หาข้างล่าง
เออลืมเอา oppo มา
แดนเซอร์เดี๋ยวหาข้างล่างนะครับ
oppo
โอ้น่าเชื่อใจนะพี่น้อง
เอาพ่อเอามาตรงกลาง
ก็เริ่มทยอยหลั่งไหลกันมาเรื่อยๆมากันเป็นลูกเร
ยุงมาเลยยุงมาเลย อุ้ยยุงโหดยุงโหด
นกันเลยทีเดียว
ยุงโหดมาก
เจ้าประคุณเลยน่าชื่นใจจริงๆนะครับ
หนึ่งสองสาม
ร่วมติดพุ่มพระป่าในเรือ
อันนี้
ยุง
นี่
เศรษฐีเรือ
เอา
นะ
มหามงคลกันคนละเล็กคนละน้อย
วันเอาไปไปไป
ยุงยุงยุง
นะครับคนละ10 บาท20
ระวังนะจะลงเอา
บาทก็ไม่ได้กะไม่ได้เกณฑ์
เอาตรงที่ไม่อันตรายอ่ะ
นี่ข้างล่างข้างล่าง
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
เราทำน้อยก็ได้มากทำมากก็ได้มากเช่นเดียวกัน
เนี่ยตรงเนี้ยที่ไม่อันตรายนี่ ดูเป็นมีอะไรแต่อะไรหน่อย
อยู่ที่การตั้งจิตอธิษฐานของเรา
ระวัง
บุญกุศลของเรานี้วันนี้ลูกทำบุญ20
โอเค
บาทผลบุญนี้ก็จะได้ส่งให้กับครอบครัวของเราลูกหลานของเรานั้นได้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยทำมาค้าขึ้นนะครับอยู่เย็นเป็นสุข
ป้าจะนั่งมินเดี๋ยวลื่น
นึกหวังสิ่งใดก็จะได้สมความมุ่งมั่น
เออ
ป้าจับ
เอา one two three เอา
ปรารถนา นะครับไม่เจ็บไม่
พออยู่ข้างหลัง
อธิษฐานก่อน
จนร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
พระแม่คงคานะคะ สาธุก่อนแสนดีสาธุ
ดูจ้า
เลือกไม้การชมอัน
โอเค
ลอย
ลอยเอาพ่อลอย
สวยสดงดงามนะ
แปะนะ
ก็ ทางคณะกรรมการของทางวัดยางนั้นก็ได้จัดเตรียมไว้รอรับสายทานศรัทธาของบรรดาพี่น้องท่านที่เคารพที่เดินทางมาจากสถานที่ต่างๆวันนี้ก็
ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทางนู้น ไปแล้วแสนดี
จัดกันหลายวัดนะครับอย่างเช่นวัดผักม่วง วัดบ้านกลางวัดวรจันทร์วัดเสือ ก็มีกันหลายวัด ฉะนั้นแล้วบรรดาพี่น้องท่านที่เคารพท่านสาธุชนคนใจบุญนั้นก็
เอียงเอียงเอียง ไปแล้วบ๊ายบายนะ
แล้วแต่
ลอยลูกลอยสู่ไปไกลๆเลยนะ
ไปเที่ยววัดไหน เป็น
คนอื่นลอยบ้าง
ลูกศิษย์ของ
คนอื่นอะไรบ้างมา
พระ วัดไหนพระไกจิหลวงพ่อรูปใดนะครับก็มาร่วมทำบุญกัน
แม่คุณบ้าง
มาคนอื่นลอยบ้าง
เอาแม่คุณไป ของเราไหนพ่อ เอาแสนดีอยู่กับป้า อันนี้เข้าบ้านไหม
อยู่ข้างหลังวัดยางเหรอครับไม่ครับอยู่ฝั่งตรงข้ามครับ อันนั้นคือวัดยางทุกคน นั่นคือวัดยาง
เนาะอัน
ผมอยู่ฝั่งตรงข้ามวัดยาง ไปตรงนู้นไหมตรงไฟดีกว่าปะ พระจันทร์ขึ้นแล้วนี่ไงดูดิดูพระจันทร์ดิ พระจันทร์เต็มดวงสวยมาก
เอาพี่ออมเดี๋ยวหนูถ่ายให้ค่ะ
ใช่พระจันทร์เนี่ยดูดิเห็นไหม
แบตจะหมดเลย
นี่พ่อกับแม่ลอย
มาหนูถ่าย เอาไหนลอยกันลอยไหน
นี่ไงอันนี้คือวัดยางทุกคนที่ไฟเยอะๆอันนี้คือวัดยาง อันนู้นคือวัดบ้านกลางนะครับ เนาะพระจันทร์อะสวยมากดูดิ เต็มดวงแบบเห็นชัดอะ
ก็
ลอยลอย
ตอนนี้ก็มี นางรำมาลำถวายมือกับหลวงพ่อนอก หลวงพ่อสิงห์หลวงพ่อผ่อง
จะไปได้ป่ะนะจะไปรอดป่ะ
หลวงพ่อกลิ่นนะครับ
ของที่รักทำเหมือนพานอะไรนะเหมือนพานแบบพานขอขมาหรืออะไร
ฮะ พานไหว้ครู
เหมือนพานไหว้ครู
<laughs> พานไหว้ครู
นะครับก็ขอได้เชิญนะครับก็ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับติดพุ่มพระป่า ในเรือเศรษฐีเรือมหามงคล ใครติดพุ่มพระป่าในเรือเศรษฐีนี่ก็กลับไปบ้านก็จะเป็นเศรษฐีนะครับไม่เจ็บไม่จนร่ำรวยร่ำรวย นะครับนึกหวังสิ่งใดก็จะได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
เนี่ยโหวิวดีเนาะ
ใครเคยปวดหัวเข่า
ที่เห็นพวกคล้าเนี่ยทุกคนพวกคล้าเนี่ย
อันนี้ก็ติดพุ่มพระป่าตั้งจิตอธิษฐานแล้วกลับไปบ้านหัวเข่าก็จะไม่ปวดนะครับเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่า
คล้ากับกกอียิปต์ที่เขานำมาลงเองนะ เขานำมาลงเองหมดนะพวกคล้าพวกเนี้ยเพราะว่าอะไร ลงเพื่อที่ว่ามันจะได้มี
เป็นเรือเศรษฐีเรือมหามงคลนะครับของหลวงพ่อนอก
เรียกว่าอะไร มันจะได้กัน
เพราะว่าหลวงพ่อนอกนั้นก็เป็น
แรงน้ำที่มันมาเซาะจากตลิ่งด้วย
พระหรือว่าเป็นหมอยาอีกรูปหนึ่ง
แล้วก็ ให้พวกสัตว์น้ำอ่ะมันได้มาอยู่
นะครับซึ่ง มีความ
ทำให้มันเกิดระบบนิเวศ
ขลัง มีความเมตตากับบรรดาพี่น้อง
ปลาที่อยู่
ท่านที่เคารพ
ในกกพวกเนี้ย ในคลาพวกเนี้ย
ตั้งแต่สมัยก่อน
เยอะมากนะ
ใครเจ็บใครไข้ใครป่วย
พวกลูกปลาเนี่ยคือมันก็มาหลบภัยเพราะว่า
มาหาหลวงพ่อนอกหลวงพ่อนอกก็จะรักษา
ถ้าเราดูอ่ะ มันจะไม่มีเลยมันจะมันคือถ้าเกิดมันเป็นปูน
ทุกๆ ก็ได้โรคภัยไข้เจ็บก็จะหายไปตั้งจิตอธิษฐานให้ดี
มันก็จะไม่มีที่หลบภัยใช่ไหมปกกับคล้าก็คือนั่นแหละตั้งใจปลูกให้มันมีระบบนิเวศในตัวมัน
เราจะทำน้อยทำมาก นะครับก็ไม่เป็นไร นะครับก็ถือว่าร่วมด้วยช่วยกัน คนละเล็กคนละน้อย
แล้วเอิร์ธเคยเห็นนี่ด้วยนะไม่รู้คิดไปเองป่ะนะแต่เอิร์ธเคยเห็น
บางท่านนั้นนำ สตังของท่านนั้นใส่ไปในกระทง
หิ่งห้อยอ่ะทุกคน เออ
เดี๋ยวช่วงค่ำนี้ก็จะมีเรือมาคว่ำกระทงของเราเพื่อ
เอิร์ธเคยเห็นหิ่งห้อย
นำสตังของเรา
ไปแล้ว
ฉะนั้นแล้วเราก็นำสตังของเรานั้น
ความป่ะ
ร่วมทำบุญกับทางวัดยาง
ความป่ะ ความไหม
ในการติดพุ่มพระป่าที่เรือเศรษฐี
มันได้เท่านี้
เรือมหามงคลอันนี้นะครับก็ขอ
อ๋อซื้อกับเขามันดีกว่านี้อย่างนี้นี่เอง
อนุโมทนากับทุกท่านนะครับตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะครับ
เอาผักบุ้งมาลง
วันนี้ก็มีคุณหนูคุณน้อง
ผักบุ้งใช่ไหมครับ
ร่วมติดพุ่มพระป่าก็
จริงๆแล้วก่อนที่จะลงหญ้าพื้นที่เราอะผักบุ้งเยอะมากเลยนะแล้วเราก็เก็บมันกิน
ขออนุโมทนาบุญกับทุก วันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากโรงเรียน
กินเท่าไหร่ก็ไม่หมด ผักบุ้งธรรมชาติแล้วเราก็เอาไปลวก
เมธีประมุขนี่คุณหนูคุณน้องนี่ก็ยังไม่เปลี่ยนชุดเลย
ตอนแรกอะ ก่อนที่จะปูหญ้าเคยคิดว่าอะไรรู้ป่ะจะซื้อเต่าอะ
เมื่อกลางวันนี้ก็ขับรถไปเอากระทงที่โรงเรียน
เต่าที่มัน ชื่ออะไรเต่าสุคาต้าหรืออะไรที่เขาฮิตฮิตเลี้ยงกันอะเอามาให้มันเดินไว้ ให้มันเดินทุกคนเดินไปเลยอยากเดินตรงไหนก็เดินไปเลยให้มันกิน
ป่าแล้วเราก็บันทึกภาพได้อีก
อยากกินตรงไหนก็กินเลย
บันทึกภาพเซลฟี่ได้อีกเพราะว่าการประดับไฟปีนี้ก็อย่างสวยสดงดงามนะครับทีมงานคุณแม่แสงเทียน
ตามสบาย มืดแล้ว นี่มอนสเตล่า
จะออกแสงเสียงบ้านละหารก็
ดูสิดูมอนสเตล่าสิ
ได้มารับใช้ประดับไฟ
มอนสเตล่าใหญ่มาก
กัน
ให้พี่ๆดูกับข้าวนะ
Flip camera
เนี่ย
วันนี้มีฟักดิบด้วยนะกินกัน
ชื่อ
นะ
น้ำพริก
ฟักดิบเหรอไม่เคยกินฟักดิบ
แต่ก็เพิ่งเคยเมื่อกี้
<laughs> นี่นะพี่ๆอันนี้คือฝีมือคุณบังออนทั้งนั้นเลยนะครับ จานแรกรังสรรค์โดยคุณบังออน เมนูอะไรคะ
เมนูอะไรแม่หมูผัดขนงหมูผัดผักไม่ใช่ขนงสิมันคืออะไรนะ
หมูผัดผัก หมูผัดผัก
ผักอะไรไม่รู้รวมๆกัน
อันนี้เป็นปลาทอด
อืม
น้องแสนดีไปอาบน้ำค่ะอันนี้แม่บังออนไม่ได้ทำอันนี้ซื้อมาค่ะ
ใส่กล่อง
ใส่กรอกอันเบิ่มอ่ะ อืม แล้วก็เป็นผักต้มต่างๆเห็นไหมมีอันนี้คืออะไรนะ
อันไหนบ้านเราไม่มีเลยใช่ไหมวันนี้ครับ มีบ้านเราไหมฟักอย่างเดียว
ฟักแล้วก็ผักปลัง
เออ
ผักปลังอ๋อก็เกือบหมดทุกอย่างแหละ
แล้วก็ไอ้นี่ อะไรวะ
เพกา
ไอ้นี่เยอะ
ไม่ใช่
อืม
มะเขือเหรอ
เพกาด้วย
อืม
ลิ้นฟ้ากินไม่เป็นอ่ะลิ้นฟ้า
ลอง
อืม
อาหารน่าทานมากค่ะเดี๋ยวดูน้ำพริกแล้วมันจะน่าทานกว่านี้ รสอะไรอ่ะ รส
รสหลาย
อ๋อเป็นภาษาอีสานใช่ไหม รสหลายระมัดระวัง นำเบิ้ง
เยื่องลาดี
รส ขอโทษนะทุกคน
ๆอยากกินปลาขยง
ครับระวังรถนะทุกคนเพราะว่าวันนี้เป็นวันเทศกาล
ใช่
รถหลาย
รสหลายใช่
รถเยอะระวังเพราะว่าช่วงนี้เป็นเทศกาลอาจจะแบบว่า อย่าเมาแล้วขับแล้วกัน
เออวันนี้เนาะ
เนาะ
อย่าเล่นพลุแม่วันเนี้ย
เขาคงไม่ให้เล่นอยู่แล้วมั้งหรือไงจริงๆแล้วเขาไม่ให้เล่นอยู่แล้วปะ
อืมเรามีคนเล่น
อย่าดื่มอย่าดื่มแล้วขับ
เอออย่าดื่มแล้วขับดื่ม
อืม
แล้ววันนี้
ได้ดื่มได้แต่ว่าอย่าขับ
เนาะวันนี้แม่ขับรถ ตามปิกอัพมาคันนึงใช่ปะ
อืม
เขาขับกินเลนแต่เพื่อใช่ปะแม่ก็บอกเอ๊ะเขาเมาเปล่า
อืม
ถ้าใครต้องการด่วนๆบ้านเขียวครับปักหมุดไว้ให้แล้วมี4รสชาติทุกคนมีดั้งเดิมมีปลาแห้งปลาแห้งก็คือเป็นปลาทะเลเอาไปปิ้งแล้วก็ไปตำนะครับ
ไปอย่าง
แล้วก็มีสูตรปลาร้าเป็นสูตรใหม่ แล้วก็สูตร ปลากรอบจะเป็นปลาดุกฟู เป็นแห้งๆหน่อย มี 4สูตรครับ
อืม
ถ้าเกิดจะปักในนี้จะมีแค่2สูตรพรุ่งนี้ มี2สูตรนั่นก็คือเป็นดั้งเดิมกับปลาแห้ง
อืม
ปลาแห้งเราเป็น ปลาช่อนทะเลนะทุกคน
ปลาช่อนทะเล นั่ง
เอาไปปิ้งก่อนให้มันหอมแล้วก็ค่อยมาตำ
จันดี
ทุกสูตรเราใช้มือตำนะ ไม่ได้ใช้เครื่อง ไม่ใส่น้ำมัน แล้วก็ไม่หวาน ไม่ใส่เนื้อสัตว์ดั้งเดิมนะไม่ใส่เนื้อสัตว์
อันนี้ก็อยากร่วมหง
แสนดีมาแล้วแสนดีอาบน้ำมาแล้วทุกคน
กินข้าวไหมคะ
ข้าวแต่นี้
ป้ากินข้าว แก้วบัง
ไม่บัง นี่ดูอาหารเราวันนี้
ตอนนี้อยากเดินไปกินอาหารงานวัดกัน ซื้อลูกชิ้น
แสนดีเหรอ
แต่นี่หรือกับป้า
อืม
ไปซื้อลูกชิ้น ไม่ได้ทำอะไรนะซื้อลูกชิ้น
เดี๋ยวคนลุมแสนดี
อืมช่วงนี้
ไม่ต้องหลอกเราปลอมตัวไป
ไม่เอาหรอกช่วงนี้โรคระบาดเยอะ
เราปลอมตัวกัน
ไปกับพี่พันธ์ดิสะพาน
เออไปเที่ยว
จะนอนแล้วข้าวหุงแห้งเลยมั้งเนี่ย
งัดลงมาหน่อย
ลืมปิดไว้อ่ะ
งัดลงมานิดนึงนะ
ทำไง
สันดีน่าจะติดใจนมกล่องไม่อยากกินนมผงแล้วดูแล
yes ใช่แล้ว
ทำไม
เออ
สองรอบมันไม่ยอมกินนม
เกินนม
ชงให้ น่าจะติดใจนมกล่อง
เอานมกล่องมาปะ
เอามาตีกับ ถ้าลองรอบหนึ่งนะยังไม่กินนะ
ก็เดี๋ยวไปซื้อ
ตั้งแต่อยู่บนรถแล้วนะ
ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวไปซื้อ เนี่ย
เหมือนกับว่า
CJ
นมนั้นมันข้นกว่า หนู หนูอยากกัด
อันนี้เป็นหมูผัด ผัดอะไรนะผัดผักผัดผักอะไรไม่รู้
แล้วขอจานเปล่า
อะไรลูก
รวมๆ
นี่เหรอ
จานเปล่า
กินไปแล้วเมื่อกี้
นี่ไงทุกคน น้ำพริกปลากรอบไม่ใช่ปลาแห้งนะปลากรอบเราจะเป็นอย่างนี้
พริกสมุนไพร
พริกสมุนไพรแล้วก็ใช้ปลาดุกฟูไม่ใส่ ขนมปัง
อร่อยฮะ ใช้เนื้อปลาดุกล้วนๆนะคะ
แล้วก็ อันนี้เป็นสูตรไหนนะดั้งเดิม
ลองชิมดิ หน้าตาจะคล้ายๆกันนะ
ดั้งเดิมดั้งเดิม
อันนั้น
สูตรดั้งเดิมทุกคน
รสเผ็ดน้อยไงกรอบ
อืม
เป็นอย่างนี้
ดั้งเดิมก็คือไม่มีเนื้อสัตว์อะไรเลยนะ
สูตรดั้งเดิม ไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะครับ
วันนั้นเผ็ดแบบเผ็ดจริงจัง
ถ้าเกิดเป็น ปลาร้ากับปลาแห้งก็จะเป็นเหมือนแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าปลาร้าก็ใส่ปลาร้าปลาแห้งก็จะเป็นปลาช่อนทอดปลาช่อนทะเลเอาไปย่าง
อุ้ย แต่ดีใครข้าวแล้วไม่กิน อุ้ยคายโดนขาหนู
แบบนี้แต่ว่า
นั่งดี
เบสมันอะคืออันเดียวกัน
ดูคายโดน
โอเคเพื่อนขอปลาชิ้น
หึ
คายโดนขาป้าเนี่ย
หนึ่ง
ไป
อะไร อะไรเหรอ
มา ปึ๊บนี่นะ อย่างนี้
กินน้ำแบบจริงจังนะ
โปะเข้าไป
ไอ้หนู
เดี๋ยวจะกินให้ดูหนึ่งคำทุกคน
คำเดียวพอ
ความแซ่บ
คำเดียวพอเพราะว่า คนอื่นเขารอ หมุนโต๊ะอยู่
<laughs>
งี้ แล้วก็ มาเคีย มาเคีย ประกอบ
อืม
อืม
กรอบมาก
อืม อืม อืม
น้ำพริกเป็นรสชาติน้ำพริกที่แบบบ้านเรากินกันนะคะ อยากให้ทุกคนได้ลอง
เผ็ด
อืม
เผ็ด
เผ็ดไม่หวาน
หรือเปล่า
พี่ๆกินข้าวกัน
อยากกินน้ำ
บีคัมเดอะอะไรอะ no อะไรมองไม่เห็น
อืม อืมน่า ของ TikTok
พริกปลากรอบ เป็นปลาดุกใช่ไหมคะเป็นปลาดุกฟูใช่ไหมทุกคนนี่คือพริกปลากรอบนะ ใช้โรยข้าวทุกคน โรยข้าวคือจบเลยมันอร่อยมาก มันจะหวานหวานเค็มๆนะสำหรับพริกปลากรอบนะคะ
ค้างอยู่ขายค้าง
แห้งๆ หอมมาก
ขายค้าง โอ้โห ที่เท้าแม่ไม่หนีไปไม่ใช่
ไม่มี
โอ้ยุง
ไม่ใช่ค้างอยู่
อยู่ข้างนอกกัน
อ๋อไม่เนี่ยเออ
อืม
ไม่ใช่
พี่ๆรู้จักยอดผักปังไหมคะ
อะไรเล่า ไหนอ๋อเนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
เดี๋ยวจะเคี้ยวให้ดูไอ้เนี่ย ปลากรอบเดี๋ยวมันกรอบขนาดไหน
มันลากติดกันไปหมดเลยประตู ประตูแสดงว่าเราของทานแล้วเออละเนี่ย
ไม่ เออ
อืม
เออจะมานั่งด้วยจะมานั่งด้วย
น้ำมา
ใช่ไหมไม่ใช่
นั่งเก้าอี้นั่งเก้าอี้มา แต่ดีมานั่งตรงกลางนะ
นี่ยังค้างอยู่นี่อีกเลยข้าว
ไม่เป็นไร
เอาก็ได้
แต่ดีอยากมานั่งกินข้าวด้วยค่ะ พี่ๆเห็นแสนดีไหม
เออ
โอ้เผ็ด
นั่งกับแม่นั่งกับแม่นั่งกับแม่
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่
คนอุ้มอย่างเงี้ยเหรอ
เอาผักไหมเอาผักไหม เอาผัก
อ๋อค่ะแม่คุณ อะไรนะลูกเอาอะไรอ่ะ
ข้าวเปล่าข้าวเปล่า
อ๋อข้าว
ขนมปัง
เอาไหนเอาไหนต้องเอานี่เอาข้าว อ๋อแม่คุณ ขอโทษนะคะ นะ เดี๋ยวเป่า
เผ็ดดีจัง
เราเคยกินกันเนาะ
เผ็ดไม่หวานแซ่บ สั่งได้ พรุ่งนี้เจอกันนะพี่
อร่อยไหมลูก
สวัสดีทุกคน
อ๋อแบบนี้นี่เอง
น้ำพริกอะไร
น้ำพริกเผาค่ะน้ำพริกมีหลายอย่างเลย
น้ำพริกของแม่บางอ่อน
ใช่ใช่ไหม มันอร่อยไหมลูก
เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาปักตะกร้ากันในช่อง TikTok แต่ถ้าใครต้องการเดี๋ยวนี้
อือหือ
ด่วนๆเดี๋ยวนี้ บ้านเขียวครับปักไว้ให้แล้ว
อืม
at sign นะทุกคนที่อยู่ที่จอนะ at sign
เยี่ยมมากเลยเยี่ยมมากมันอร่อย
แต่ สั่งตอนนี้
ส่งพรุ่งนี้
จ้ะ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 
ไม่ได้ส่งเดี๋ยวนี้นะส่งพรุ่งนี้ ถ้าเกิดเป็นสูตรดั้งเดิม159ครับ น้ำหนักมัน300กี่กรัมวะ 315
15 กรัม
อืมอร่อย
เป็นกระปุกอ่ะ ก็กินนานอ่ะ ก็กินได้ เดือนอยู่อ่ะ
น้องบอกว่าเก็บไว้ 6 เดือน
บางคนก็ บางคน ก็ กินได้นานกว่านั้น
ไว้ในตู้เย็นนะ
แต่บ้านเรากินเยอะประมาณ
เป่าไป
2-3 อาทิตย์ก็หมดแล้วมั้ง
อืม
คือเรากินทุกมื้ออ่ะ
เป่าเป่าเป่าร้อนร้อนเป่าไงเป่าเป่ามาเป่า
ก็เลยหมดเร็ว
อืม
แม่ดู
แต่อย่างพ่อกิ๊กอย่างเงี้ยพ่อกิ๊กเขาก็ซื้อมาพ่อกิ๊กเขาก็ซื้อไปกินนะ อันนั้นประมาณ2 เดือนละเพราะว่าเขาไม่ค่อยกินน้ำพริก
อืม ใช่
โอเค
เออกินได้แล้วเย็นแล้ว
โอ้คำใหญ่
อืม ไม่ต้องเขย่าสิ
อร่อยไหม ข้าวเปล่าอร่อยไหม
อืม
ฮะ หมดไหวจังล่ะ
มีค่าส่งไหมคะ มีค่าส่งค่ะ ใน TikTok ก็มีค่าส่งนะ ทางบ้านเขียวก็มีค่าส่งค่ะ
แต่ใน TikTok เขาจะคำนวณค่าส่งให้เลย
ใช่มันคำนวณค่าส่งให้เลยค่ะ
ถ้าเป็นบ้านเขียวเราจะเหมา
อืม
สั่งเยอะสั่งน้อยเหมาหมด
เราไม่มีปลายทางนะพี่ๆนะ
เป่ามาเป่า
ถ้าใครอยากรู้รายละเอียดทักไปได้ครับบ้านเขียว แอดมินนั่งกินข้าวอยู่ตรงนี้เดี๋ยวรอกินข้าวเสร็จแป๊บนึงนะทุกคนนะ
<laughs>
ทักมาได้เลยครับตอนนี้มือเลอะมากแล้วอาจจะพิมพ์ยากนิดนึง
อืม
แบตจะหมดแล้ว
อืม
เดี๋ยวถ้าแบตจะหมดเดี๋ยวเราลงไลฟ์นะ แล้วก็พรุ่งนี้
พรุ่งนี้5 โมง6โมง
5:30ประมาณ 5:30มาเจอกัน
ได้เลย
เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะปักตะกร้าที่นี่
อืม
โอเค
ไม่มีปลายทางค่ะ
ไม่มีปลายทางครับ
อ่ะเป่าเป่าเป่า
เผ็ด
เปล่าเปล่า
จริงๆแล้วขาดไข่ต้ม
อืม
ทุกคน ไข่ต้มนี่ช่วยชีวิตเลยเพราะว่า
ผักมีแล้วปลามีแล้ว
ไข่ต้มเนี่ยไม่ว่าจะเผ็ดแค่ไหนเจอไข่ต้มเข้าไปก็ดับเผ็ด
อืม
ไปกินน้ำกันไป
อืม ดี
ถ้าจะให้เด็ดอีกอันหนึ่งก็จะเป็นหมูทอด
อร่อยไหมคะ
ติดมันทอด
อร่อยไหมคะ
เนื้อติดมันทอด
เนื้อติดมันทอด
อร่อยไหมคะ
เดี๋ยวตามแม่คุณกินบ้าง
ยอด
กินน้ำกิน
เอาปลาดีกว่า
อืม
วันนี้เป็นปลานิล
อ่า
วันนี้เป็นปลานิลทอด
ปลานิลทอด กรอบกรอบ
อืม
กรอบหัวสั่น
ตามถ่ายกินข้าว
ไปกินข้าว
เรียกว่าไปกินข้าว
แกะปลาให้หน่อยได้ไหม
เอาไปกินข้าวกัน
นี่คลุกนี้เลย
เตรียมที่นอนแสนดี
คลุกนี้
แป๊บนึงก็ต้องมา
แล้วคลุกกับข้าวนี้นะ
เอาเอา
จัดไป
แบตหมดยัง
ก็หมดแล้ว
อะไร
เอาเลยพี่อ๋อง
พรุ่งนี้มาเจอกันนะคะทุกคน เออไปไหนไปไหน ฝากน้ำพริกแม่ด้วยนะฝากน้ำพริกแม่ด้วย
ทั้งหมดไปดิ จะได้เห็นทุกคนกิน
เฮ้พรุ่งนี้มาเจอกันมา แบตจะหมดแล้วขอลงไลฟ์เลยแล้วกันมันกรอบมาก พี่ๆกินข้าวกันนะ <laughs> อ๋อไปลอยกระทงนี่วันนี้ใช่ไหมคะ
อืม
นี่ น้ำพริกนี่ โอ้ยอันนี้ปลาร้า นี่
น้องใหม่
น้องใหม่น้องใหม่พริกเผา หิวเลยพรุ่งนี้มาเจอกัน 5:30 นะคะพรุ่งนี้ทางไลฟ์นะเดี๋ยวปักตะกร้าให้นะใครอยากลองพรุ่งนี้ได้ลองแน่นอน
อืม
บายบ๊ายบาย
โอเคครับแม่
ขอบคุณค่ะ